สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นเทปที่ผมหนักใจที่สุด เพราะแขกรับเชิญของเราคือตัวต้นเรื่องที่ทำให้นนทกกลายเป็นยักษ์ร้าย
เฮ้ยเฮ้ยทหนุ่ม อย่ามาใส่ร้ายกันสิ ข้าไม่ได้ทำให้มันร้าย มันร้ายของมันเอง สันดานมันไม่ดีต่างหาก
ขอต้อนรับตัวแทนกลุ่มเทวดาบนเขาไกรลาสครับ ขออนุญาตถามตรงๆเลย พวกท่านไปแกล้งนนทกทำไมครับ
โอ้ย แกล้งเกลิงอะไร ภาษาพวกเองนี่มันดูรุนแรงไปนะ เขาเรียกว่าหยอกเว้ย หยอกหยอกแบบพี่น้อง หยอกล่ะครับ
การดึงผม ตบหัว ลูบหน้า นี่เรียกว่าหยอกแบบพี่น้องเหรอครับ
ก็มันน่ารักน่าเอ็นดูนี่หว่า ตัวดำๆนั่งขัดสมาธิก้มหน้าก้มตาเช็ดเท้า ใครเห็นก็อดหมั่นเคี้ยวไม่ได้ หมั่นเคี้ยวหรือสนุกบนความทุกข์คนอื่นครับ อย่ามาโลกสวยไปหน่อยเลย เอ็งไม่เข้าใจบรรยากาศบนเขาไกรลาส มันเครียดนะเว้ย งานเทวดามันหนัก เครียดแล้วเกี่ยวอะไรกับการไปลงที่นนทกครับ เขาไปทำอะไรให้ท่าน ก็ขากลับออกมามันต้องผ่อนคลายหน่อย เห็นไอ้นนทกนั่งอยู่ตรงบันได มันก็เหมือนจุดเช็คอินน่ะ จุดเช็คอินหมายความว่าใครผ่านก็ต้องแวะเหรอครับ เออดิ มันเป็นธรรมเนียม ใครเดินผ่านแล้วไม่ตบหัวมันสักที ถือว่ามาไม่ถึงเขาไกรลาส <laughs> ท่านพูดเหมือนหัวของคนคนหนึ่งเป็นของเล่นสาธารณะ ก็มันเป็นแค่ยักษ์ล้างเท้า ยศมันต่ำกว่าหมาเฝ้าประตูอีก เอ็งจะให้เกียรติอะไรมันนักหนา แต่เขาก็มีชีวิตจิตใจนะครับ ท่านไม่สงสารเขาบ้างเหรอ สงสารทำไม หน้าที่มันคือล้างเท้า ข้าก็ยื่นเท้าให้มันล้าง ข้าก็ทำถูกระเบียบเป๊ะ ระหว่างที่เขาล้างเท้าให้ท่าน ท่านทำอะไรกับเขาบ้างครับ ก็ระหว่างรอมันขัดส้นเท้า ข้าก็ว่างมือเนี่ย ก็เลยเอื้อมไปลูบหัวมันเล่น ลูบเฉยๆหรือดึงครับ เอาความจริง ก็มีติดไม้ติดมือมาบ้าง เส้นสองเส้น ถือเป็นของที่ระลึก
เส้นสองเส้น ตามบันทึกบอกว่านนทกหัวล้านเลี่ยน เพราะโดนพวกท่านดึงจนหมดหัวนะครับ
โห อย่ามาโทษพวกข้าฝ่ายเดียวดิ ผมมันร่วงเองหรือเปล่า สงสัยมันไม่ได้ใช้ไลโอมั้ง ผมเลยร่วง
นี่ท่านกำลัง tie-in สินค้าหรือกำลังโทษเหยื่อครับ
ไม่ได้ tie-in เว้ย วิเคราะห์ตามหลักการแพทย์ ยักษ์แก่มันก็ต้องหัวล้าน เอ็งจะมาโทษเทวดามือบอนได้ไง
แต่การที่เทวดาเป็นหมื่นองค์รุมดึงผมเขาทุกวัน มันคือสาเหตุหลักนะครับ
ก็อาจจะมีส่วนนิดหน่อยมั้ง แต่ใครใช้ให้ผมมันรากไม่แข็งแรงเองล่ะ ถ้าใช้ไลโอตั้งแต่แรกก็คงไม่ล้านหรอกมั้ง
ท่านนี่มันแถเก่งจริง ๆ นะครับ
ไม่ได้แถ เขาเรียกว่าอธิบายด้วยเหตุผล อีกอย่างนะ หัวล้านๆของมันเนี่ย เวลาตบแล้วเสียงมันแน่นดี ดังแปะแปะสะใจชะมัด ท่านสนุกกับการทำร้ายร่างกายคนอื่นจริง ๆ สินะครับ เฮ้ย ไม่ได้เลือดตกยางออกสักหยด จะเรียกว่าทำร้ายร่างกายได้ไง กฎสวรรค์ข้อไหนห้ามลูบหัว มันคือการทำร้ายจิตใจครับ การถูกเหยียดหยาม ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี <laughs> ยักษ์ล้างเท้าจะมีศักดิ์ศรีอะไรวะถามจริง มันเกิดมาเพื่อรองตีนพวกข้า ทุกชีวิตมีศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่ากันครับ ไม่ว่ายศจะสูงหรือต่ำ เก็บตรรกะโลกสวยของเอ็งไว้ใช้ในโลกมนุษย์เถอะ บนสวรรค์เราถือลำดับชั้นเว้ย เพราะท่านถือว่าตัวเองสูงส่งกว่า เลยมีสิทธิ์ข่มเหงคนที่ต่ำกว่างั้นสิ มันเป็นธรรมชาติ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก เทวดาก็ต้องข่มยักษ์ มันเรื่องปกติ แล้วตอนที่ท่านแกล้งเขา นนทกมีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ ก็มันก็นั่งนิ่ง ทำหน้ามุยมุยใส่พวกข้า เขาโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาสู้ท่านไม่ได้ ยิ่งมันทำหน้าโกรธนะ ข้ายิ่งขำ หน้าตามันตลกจะตายเวลาทำปากเบี้ยวๆเหมือนลิงเลย ท่านเคยเห็นน้ำตาเขาไหมครับ เคยเห็นวัดแวบนะ แต่นึกว่าน้ำล้างเท้ากระเด็นเข้าตา หรือไม่ก็น้ำยาปลูกผมไลโอเข้าตามั้ง <laughs> ท่านยังจะเล่นมุกอีกเหรอครับ ทั้งที่ทำร้ายจิตใจเขาขนาดนั้น จะเครียดทำไม ข้าทำให้เพื่อนๆเทวดาหัวเราะมีความสุข ข้าสร้างความบันเทิงนะเว้ย ความบันเทิงบนคราบน้ำตาคนอื่นมันน่ารังเกียจนะครับ แรงไปนะพ่อหนุ่ม ระวังปากหน่อย เดี๋ยวข้าสาปให้หัวล้านเหมือนไอ้นนทกซะนี่ เชิญครับ ผมยอมหัวล้านดีกว่าจิตใจพิการแบบท่าน อุ้ย เจ็บจี๊ดเลยว่ะ แต่น่าเสียดาย ข้าไม่เจ็บ เพราะข้าไม่แคร์ ถามจริงครับ ในกลุ่มพวกท่านเคยมีใครห้ามไหมว่าเฮ้ย พอเถอะสงสารมัน ไม่มี มีแต่ยุทรง เอ้ย เอาอีก เอาอีก ดึงอีกเส้นดิ ตบแรงๆดิ เสียงไม่ดัง เป็นพฤติกรรมอุปทานหมู่ที่น่ากลัวมากครับ พวกเอ็งเรียกว่า Bully แต่พวกข้าเรียกว่ากิจกรรมกระชับมิตรในหมู่เทวดา กระชับมิตรโดยใช้นนทกเป็นเครื่องมือระบายอารมณ์ ก็มันเกิดมาเพื่อรับใช้นี่หว่า การเป็นเป้านิ่งให้พวกข้าเล่น ก็ถือเป็นการรับใช้อย่างหนึ่ง ได้บุญนะเว้ย ได้บุญหรือได้บาปกันแน่ครับ ผมว่าท่านกำลังสะสมแต้มบาปอยู่นะ บาปเบิบอะไร เทวดาทำอะไรก็ไม่ผิดหรอก เรามีแสงสว่างในตัว แสงสว่างแต่เปลือก แต่ข้างในมืดมิดนะครับ ปากดีนักนะ เดี๋ยวเถอะ ผมถามหน่อยครับ ตอนที่นนทกเงยหน้ามองพวกท่าน สายตาเขาเป็นยังไง ก็อาฆาตมั้ง ตาแดงๆ เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ แต่ใครสนล่ะ มันไม่มีน้ำยา ท่านประมาทความแค้นของคนตัวเล็กๆ เกินไปแล้วนะครับ ก็มันกระจอกจริง ๆ นี่หว่า ไม่มีอาวุธ ไม่มีฤทธิเดช มีแต่มือสักๆไว้ขัดเท้า
แล้วถ้าวันหนึ่งเขามีฤทธิ์เดชขึ้นมาล่ะครับ ท่านจะยังขำออกไหม
ฝันไปเถอะ ชาตินี้มันก็เป็นได้แค่ไอ้ขี้ข้าหน้าบันไดนั่นแหละ อย่าว่าแต่สู้เลย แค่หาเงินซื้อไลโอมาทาหัวยังไม่มีปัญญาเลยมั้ง
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าความฝันที่ท่านว่ามันกลายเป็นฝันร้ายของพวกท่านยังไง
เฮ้อจะมีอะไรน่ากลัว ไปพักกินน้ำก่อนไป คอแห้ง ขี้เกียจคุยกับคนโลกสวย
ท่านผู้ชมครับ นี่คือทัศนคติของผู้กระทำ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราจะเห็นจุดแตกหักครับ
อย่าลืมเอาน้ำมาเสิร์ฟข้าด้วยแล้วเองอะไวๆหน่อย
กลับมาคุยกันต่อครับ เมื่อครู่ท่านบอกว่านนทกไม่มีน้ำยา แต่จู่ๆเขาก็หายตัวไปจากบันไดเขาไกรลาดครับ
เออ วันนั้นข้าก็งง เดินมาจะตบหัวสักป้าบ อ้าว หัวล้านล้านหายไปไหนวะ นึกว่าน้อยใจหนีกลับบ้านเก่าไปแล้ว
เขาไม่ได้หนีครับ แต่เขาขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อฟ้องเรื่องที่พวกท่านทำ
โห ไอ้ขี้ฟ้อง ไอ้เด็กเลี้ยงแกะ โดนแกล้งนิดหน่อยทำเป็นเรื่องใหญ่ วิ่งไปฟ้องพ่อเฉยเลย ลูกแง่นนี่หว่า
การร้องเรียนต่อผู้มีอำนาจ คือสิทธิขั้นพื้นฐานเมื่อไม่ได้รับความยุติธรรมครับ
ยุติธรรมบ้าบออะไร พระอิศวรท่านงานยุ่งจะตาย ต้องมาฟังเรื่องไร้สาระของไอ้ยักษ์ขี้น้อยใจเนี่ยนะ
แต่สุดท้ายท่านก็ฟังนะครับ แถมประทานพรให้ด้วย
นั่นแหละที่ข้าไม่เข้าใจ ท่านคิดอะไรอยู่ ไปให้นิ้วเพชรมันทำไม
นิ้วเพชรที่ชี้ใครก็ตาย ท่านรู้ข่าวตอนแรกท่านรู้สึกยังไงครับ
ตอนแรกเหรอ <laughs> ขำกากเลย นึกภาพดิ ไอ้ยักษ์ล้างเท้าเนี่ยนะ มีนิ้ววิเศษ จะเอาไปชี้อะไร ชี้ขี้ใครที่ส้นเท้าเหรอ
ท่านยังมองเป็นเรื่องตลก ทั้งที่นั่นคืออาวุธร้ายแรง
ก็ใครจะไปคิดว่ามันจะกล้าใช้วะ หน้าตาซื่อบื้อแบบนั้น ข้านึกว่ามันเอาไว้แคะหูเล่น
แล้ววันที่เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ มันเริ่มยังไงครับ
วันนั้นพวกข้าก็เดินผ่านเหมือนเดิม เห็นมันนั่งยิ้มมุมปาก ดูมั่นหน้าผิดปกติ
แล้วท่านทำยังไง
ข้าก็ทักทายตามประสาคนคุ้นเคย เฮ้ย ไอ้นนทก ไปทำเล็บมาใหม่ละจ้า นิ้ววิบวับเชียวนะ แล้วข้าก็ยื่นมือจะไปดึงผมมัน
แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม
ใช่ มันปัดมือข้า แล้วตะโกนเสียงดังว่า กูไม่ยอมพวกมึงแล้ว
นนทกลุกขึ้นสู้แล้ว
ข้าก็ตกใจดิ เฮ้ย ยักษ์ของขึ้นว่ะ เพื่อนๆข้าก็เลยกลูกันเข้ามา จะรุม เอ้ย จะระงับเหตุ
จะรุมทำร้ายเขาเหมือนที่เคยทำ
เขาเรียกว่าคุมประพฤติ แต่พอก้าวเข้าไปปุ๊บ มันก็ชี้ ชี้เป็นชี้ตาย เพื่อนข้าคนหน้าสุด ล้มตึง ขาชี้ฟ้า ตายขาที่เลย
วินาทีนั้นท่านรู้สึกยังไง
เหวอแดกสิครับ นึกว่ามันเล่นมายากล แต่พอกลที่สองที่สามหล้มตามกันไป เชียละ ของจริงนี่หว่า
แล้วพวกท่านทำยังไงต่อ
วงแตกสิครับ ตัวใครตัวมัน วิ่งหนีกันป่าราบ เทวดาที่ว่าวินเก่งๆนะ วันนั้นแย่งกันวินชนกันมั่วไปหมด
ภาพที่ท่านเคยสนุก เคยหัวเราะเยาะเขา วันนั้นสลับกันเลยนะครับ
มันขี้โกงนี่หว่า มีอาวุธเทพอยู่คนเดียว ถ้าตัวต่อตัวแบบลูกผู้ชาย มันสู้ข้าไม่ได้หรอก
แล้วตอนพวกท่านเป็นหมื่น รุมแกล้งเขาคนเดียว เรียกว่าลูกผู้ชายเหรอครับ
โอ้ย อย่ามาย้อน สถานการณ์มันต่างกัน อันนั้นหยอก อันนี้ฆ่าแกงกันเลยนะเว้ย
นนทกเขาตะโกนอะไรบ้างไหมครับ ระหว่างไล่ชี้พวกท่าน
มันตะโกนด่ากราดเลย พวกมึงต้องชดใช้ ใครเคยตบหัวกู หน้ามันน่ากลัวมาก เหมือนผีเข้า
นั่นคือความอัดอั้นที่สะสมมาเป็นโกดปีครับ ระเบิดออกมาทีเดียว
เกินเบอร์ไปหน่อยมั้ง แค่โดนตบหัวแค่นี้ ถึงกับต้องฆ่าล้างโคตรเทวดาเลยเหรอ โหดเหี้ยมอำมหิตชัดๆ
แล้วท่านรอดมาได้ยังไงครับ เพื่อนตายเกลื่อนขนาดนั้น
ข้าไว้ไง skill หลบหลีกข้าระดับเทพ จริงๆ คือข้าผลักเพื่อนคนข้างหน้าไปบังกระสุนนิ้วมัน แล้วข้าก็มุดหนี
ท่านใช้เพื่อนเป็นโล่กำบังเหรอครับ
เขาเรียกว่าการบริหารทรัพยากรบุคคลในภาวะวิกฤต ข้ารอดมาได้เพื่อมาแฉความชั่วของมันนี่ไง
ท่านไม่รู้สึกสำนึกเลยเหรอ ว่าต้นเหตุมันมาจากพวกท่านเอง
ไม่ ต้นเหตุคือนิ้วเพชรนั่นแหละ ถ้าพระอิศวรไม่ให้ก็ไม่มีใครตาย
โทษอาวุธแต่ไม่โทษคนเริ่มเรื่อง
ก็พวกข้ามือเปล่า มันมีปืน เอ้ย มีนิ้วเลเซอร์ มันไม่แฟร์ตั้งแต่เริ่มแล้ว
แล้วหลังจากเทวดาตายกันเกลื่อนสวรรค์ เรื่องไปถึงหูผู้ใหญ่ไหมครับ
ร้อนถึงพระนารายณ์สิครับท่าน ต้องเดือดร้อนท่านลงมาจัดการ
พระนารายณ์คือจุดจบของเรื่องนี้
ใช่ เดี๋ยวเอ็นคอยฟังนะ
จุดจบของคนกลางแบบไอ้นนทก
เหมือนสะใจข้านักแล
สะใจ ทั้งที่เพื่อนท่านเพิ่งตายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะครับ
เพื่อนตายก็เรื่องของเพื่อน แต่เห็นศัตรูฉิบหาย มันฟินกว่าเว้ย <laughs>
จิตใจท่านทำด้วยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้าย เรามาฟังบทสรุปจุดจบของนนทกกันครับ เร็วๆหน่อย
ข้าอยากเล่าตอนมันโดนเหยียบหน้าจะแย่แล้ว
ครับ ท่านผู้ชมครับ ฟังความข้างเดียวอาจจะดูโหดร้าย เดี๋ยวช่วงหน้ามาวิเคราะห์กันต่อครับ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายครับ หลังจากเทวดาตายเกลื่อน พระนารายณ์ก็ลงมาช่วย ท่านใช้วิธีไหนปราบนนทกครับ
วิธีที่แสบที่สุดในสามโลก ท่านไม่ได้ใช้กำลังนะเว้ย ท่านใช้มารยาหญิง
ท่านแปลงกายเป็นนางสุวรรณอัปสร
ใช่ สวยวัวตายควายล้มเลยเขาบอก ขนาดข้าแอบดูอยู่ไกลๆยังเขิมเลย
แล้วนนทกเป็นยังไงบ้างครับ พอเจอสาวงาม
โอ้ย ไอ้หน้าโง่นั่น จากที่กำลังบ้าคลั่งไล่ฆ่าคน พอเจอผู้หญิงสวยปุ๊บ เท้งนิ้วเพชรแทบไม่ทัน ยืนน้ำลายยืดเป็นหมาเลย เขาตกหลุมรักทันที เรียกว่าแพ้ความขาวดีกว่า มันรีบเข้าไปจีบเลยนะ น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ มีแฟนยัง ทุย สภาพหน้าอย่างกับปลาดุกชนเขื่อนที่อาจจะจีบนางฟ้า
แล้วนางแปลงทำยังไงต่อครับ
นางก็เล่นตัวนิดหน่อย บอกว่า ถ้ารักน้องจริง พี่ต้องรำตามน้องนะจ๊ะ
นนทกก็ยอมรำตาม
ยอมดี ผู้ชายหน้ามืดตามัวให้ทำอะไรก็ทำ มันรำตามทุกท่าเลยนะ ท่าเทพนม ท่าปฐม
จนมาถึงท่าไม้ตาย
ท่านาคาม้วนหาง จังหวะที่นางชี้นิ้วลงที่ขาตัวเอง ไอ้นนทกมันก็เพลินไง ชี้ตามปั๊บ
นิ้วเพชรชี้เข้าที่ขาตัวเอง
เปรี้ย เสียงกระดูกหักดังลั่นเลยเว้ย ข้านี่กระโดดตัวลอยเลย เย่ดอนแล้วโว้ย สะใจชิบหาย
นนทกล้มลง แล้วพระนารายณ์ก็คืนร่างเดิม
ใช่ เหยียบอกมันไว้แน่นเลย ตอนนั้นไอ้นนทกหน้าเหวอมากแบบ เอ้า น้องสาวคนสวยหายไปไหน ทำไมกลายเป็นพี่กล้ามโตสี่แขน
แล้วมีการตัดพ้อกันเกิดขึ้น
มันปากดีนะ ขนาดจะตายแล้วยังด่าท่านอีก หาว่าท่านโกงรังแกคนไม่มีทางสู้
ท่านมีถึงสี่กร แต่เรามีแค่สองมือจะสู้ได้ยังไง นี่คือประโยคทองของเขา
ข้ออ้างของคนแพ้ พระนารายณ์ท่านเลยสวนกลับไปแบบเจ็บจี๊ด งั้นชาติหน้ามึงไปเกิดเป็นยักษ์สิบหน้ายี่สิบมือเลยไป เดี๋ยวกูจะเป็นคนธรรมดาสองมือไปตบเกรียนมึงเอง
นี่คือจุดเริ่มต้นของรามเกียรติ์
ถูกต้อง มันเลยไปเกิดเป็นทศกัณฐ์ ส่วนพวกข้าก็รอดตัว สบายไป
สบายไป ท่านไม่คิดว่าท่านสร้างปีศาจที่ร้ายกาจกว่าเดิมเหรอครับ
โอ้ย เรื่องของอนาคตช่างมันดิ ตอนนี้ข้าชนะ ข้ารอด ข้าก็มีความสุขแล้ว
แต่ฟังมาทั้งหมด สรุปว่าท่านไม่รู้สึกผิดเลย ที่เป็นต้นเหตุให้นนทกต้องตาย
ไม่ผิด มันโง่เอง อ่อนแอเอง โลกนี้คนแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอด Survival of the fittest เว้ยพ่อหนุ่ม
แต่การรังแกคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ใช่ความแกร่งนะครับ มันคือความขี้ขลาด
จะเรียกอะไรก็เชิญ แต่สุดท้ายใครชนะ พวกข้าชนะ ประวัติศาสตร์เขียนโดยผู้ชนะจำไว้
ท่านภูมิใจกับชัยชนะบนความอยุติธรรมแบบนี้น่ะเหรอ
ภูมิใจสิวะ ได้แกล้งมัน ได้เห็นมันตาย แถมข้ายังได้เป็นเทวดาเสวยสุขต่อ คุ้มจะไถ่ชัก
แล้วถ้าชาติหน้าทศกัณฐ์กลับมาล้างแค้นพวกท่านล่ะ
ก็ให้พระรามไปจับจานดิ ไม่ใช่หน้าที่ข้า ข้ามีหน้าที่แค่เสพสุขบนสวรรค์
ทัศนคติของท่านเกินเยียวยาจริงๆครับ
เอ๊ะอย่ามาทำเป็นเทศนาหน่อยเลย เองก็มนุษย์ ข้าก็เทวดา คนละชั้นกัน อย่ามาสอน
ครับ วันนี้ผมคงไม่ได้คำตอบเรื่องความสำนึกผิด แต่ได้เห็นสันดานดิบของผู้มีอำนาจชัดเจนมาก
เออ ชมหรือด่าวะเนี่ย ช่างเถอะ ข้าไปดีกว่า เบื่อขี้ข้าคนดี จบรายการแล้วใช่ไหม จ่ายค่าตัวข้าด้วยนะ
เชิญท่านกลับไปเสวยสุขเถอะครับ หวังว่ากรรมจะตามทันสักวัน แบร่
กรรมไม่มีจริงหรอกเว้ย มีแต่อำนาจ ไปละ บาย
ท่านผู้ชมครับ บทเรียนวันนี้ราคาแพงมาก อำนาจที่ปราศจากคุณธรรม คือหายนะของโลก
อย่าลืมโอนตังค์นะเว้ย
ฮ่า พบกันใหม่ อี พี หน้ากับ The Memoir Studio สวัสดีครับ